สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤรษรีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังธรรมะคำสอนในวันนี้เรื่องอารมณ์พระโสดาบันขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับ อันสาธุชนุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่23นี่ก็ขอพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันคำว่าพระโสดาบันแปลว่าผู้เข้าถึงพระเศวตาน,นี่ปัญหาก็มีอยู่ว่าพูดมาแล้วทั้ง20ตอนเศษบรรดาท่านุทธบริษัททั้งหลายอาจจะฟังมาจากที่อื่น ว่าคนที่ตัดสัญญาณสามรายการได้ก็มีบรรลุมรรคผลในสองรายการคือหนึ่งพระโสดาบัน 2, สองสกิทาคามีหากว่าท่านมีความรู้สึกตามนี้ก็ถูกต้องเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสแบบนั้นว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีสามารถตัดสัญญาณสามรายการได้ แต่ว่าพระสิทาคามีบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงถ้าป็นเยว่ากันไปทิจริยาจริงๆ้าโสดาบันก็บรรเทาเหมือนกันแต่ว่าการบรรเทาของระโสดาบันยังน้อยกว่าสิทาคามีเพราะว่าท่านสิทธาคามีนี่มีรณ์ละเอียดมากเอาไว้พูดกันทีหลัง ตอนนี้ก็มาพูดถึงองค์ของมระโสดาบันกน่อนหรือว่าอารมณ์ของบุคคลที่เป็นมระโสดาบันคำว่าองค์ในที่นี้อาตมาขอแปลว่าอารมณ์เพื่อได้คนที่จะเป็นมระโสดาบันได้มีอารมณ์ทรงตัวแบบนี้เพื่อหนึ่งคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจสองคารพพระธรรมสามคารพพระอริยสง ท่านสามปฏิบการนี้เคารพมั่นคงจริงๆไม่มีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ด,กด,กด,กดีไม่มีอะไรสงสัยว่าท่านจะดีไม่พอยอมรับนับถือแล้วก็มีความมั่นคงด้วยศรัทธาศรัทธาแปลว่าความเชื่อแล้วก็มีความมั่นคงด้วยภาษาัรร์ ภาษาธาตนี่แปลว่าความเลื่อมใสทั้งความเชื่อทั้งความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์มั่นคงมากตัวอย่างบุคคลที่เป็นพระโสดาบันที่มีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ก็มีท่านสุภาพุทธกุถิเป็นต้นแต่ความจริงทุกองค์ที่ท่านเป็นพระโสดาบัน ก็มีความเคารพนับถือมั่นคงในพระพุทธเจา้าในพระธรรมในพระอรียสงฆ์เหมือนกันแต่ว่าท่านสุป,ปาพุทธคุติแสดงออกชัดเจนมาก <c oughs> อารมณ์เสมอกันแต่ว่าไม่มีใครไปทดสอบสำหรับท่านสุป,ปาพุทธกุตินี่มีอาการทดสอบจากพระอินทร์เรื่องราวก็ท่านก่มีว่า เมื่อพระพุทธเจ้าสแสดงพระธรมเทศนาที่ใดที่หนึ่ง่อาจะมาพูดแบบนี้เพราะว่าไม่ได้นองสืออมากลางจำสถานที่ไม่ได้ว่าพระเจา้าเทที่ไหนเวลานั้นมีบรรดาประชาชนฟังกันอยู่มากท่านสุป,ปาพุทธกุฏิท่านเป็นโรคเรื้อนและก็เป็นขอทาน ขอบรรดาแานพุทธบริษัททุกท่านโปรดพิจรารณาดูว่าคนขอทานก็ดีแถมไปโูกเรือนด้วยเต็เน,นไปบรรดาประชาชนผู้ร่างกายปกติหรือว่าที่เขามีฐานะดีกว่า <c oughs> เขานั่งกันอยู่แล้วคนที่มีสภาพแบบนั้นสมมติเอาตัวเราเองก็แล้วกันแเ้อจะกล้าไปนั่งใกลเ้เขาไหม ก็ขอตอบด้วยความจริงใจองอาตมเองว่าไม่กล้าเข้าไปนั่งใกล้พายเขาเกรงบาร,รมีของเขาบาร,รมีคือความดีด้วยความร่ำรวยเขาอาจจะจนสำหรับคนอื่นแต่รวยกว่าเรา,เราก็ไม่กล้าไปนั่งใกล้เขาดังโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสุภาพุทธกุฏิเป็นโรคเรื้อนด้วยโรคเรื้อนนี่เป็นโรคที่บรรดาประชาชนรังเกียจ ก็เลยต้องนั่งไกลกว่าเขาเป็นอนวุวาท่านสุปาพุทธคุถิเดินไปเห็นพระพุทธเจ้ากำลังเทศและก็มีบรรดาประชาชนนั่งฟังเทศอยู่มากถึงแม้ว่าจะเป็นขอทานบรรดาแทนบริษัททุกท่านความเป็นผู้มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาเจ้าย่อมมีเป็นของธรรมดา เรื่องการศรัทธาความเชื่อภาษาทาความเรื่อมใสอันนี้ห้ามกันไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเลือกฐานะในการโปรดเธอก็นั่งอยู่ไกลกว่าคนอื่นเขาพอได้ยินเสียงสาเด็จพระสัมมาทัพพุทธเจ้าได้ต่ความจริงพระพุทธเจ้าเวลาเทศทรงมีปาฏิหาริย์พิเศษคนจะนั่งใกล้คนจะนั่งไกลคนจะนั่งแอบ อมาม่านบางสักสิบชั้นยี่สิบชั้นนั่งกันฟ้านั่งหลังเขาก็ตามถ้ามีความเลื่อวใสในพระองค์แล้วเสียงก็องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะถึงเขาเสมอและก็มีความชัดเจนแจ่มใสท่านสุปาผูทธกุกฏินี้ก็เช่นเดียวกันพรงเทศเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้นั่งไกลสายไกลจากคนอื่น แต่ก็ฟังได้ชัดเจนแจ่มใสมีความเข้าใจในบัรรรมศทศนาที่สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าทรงเทศโปรดความจริงการฟังเทศปัญดาท่านพุทธบริษัทอย่านั่งฟังเฉยเฉยเลี้ยวฟังแต่เรื่องท่านที่ฟังแล้วจบหรือไม่ทันจบบรรลุมรรคผลนั้นท่านสร้างความเข้าใจไปกับกระแสคคาพูดนั้นด้วย เสียงคำพูดที่พูดมาแล้วก็คิดตามใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเรานี้ดีหรือไม่ดีถ้าดีแล้วขอถือเอาเอาไปปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านสุภาพุทธ,ธกุติพอพระเจ้าเทศจบก็ปรากฏว่าท่านมรลุปโสดาบันหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพักธวันก็เสด็จกลับแล้วก็ บรรดาประชาชนก็กลับท่านสุปปาพุทธกุธิก็กลับกลับมาถึงกระท่อมน้อยที่ตนาสัยอยู่ก็นอนคิดถึงองค์สมเด็จพระบรมครูมีปีติคือความอิ่มใจมากที่ฟังวัธรรมเทศนายององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ ปลื้มใจก็คิดว่าองค์สมเด็จพระจอมใจถ้ารู้ว่าเราเป็นขอทานแล้วก็เป็นโลกเรือนแต่ว่าทรงทราบว่าเราเป็นปะโสดาบันท่านจะดีใจมากจิงคิดว่าในตอนเช้าจะไปเฝ้าองค์สมเด็จตระผูมีประพาสเพื่อกราบทูลใน้ทรงทราบตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็ตั้งไปหาองค์สมเด็จตระผูมีพระพาเจ้าทันที แต่ว่าพอออกไปจากกระท่อมก็ไปพบพระอินที่ลอยขวางหน้าอยู่แสดงพระองค์ชัดว่าเป็นพระอินตอนนั้นเห็นเป็นตัวเขียวเขียวเพราะว่าเขาทราบกันว่าพระอินตัวเขียวพระอินก็ถามว่าสุาป,ปุทธกุธิถ้าผู้ภาษาตยก็ต้องเรียกว่าท่านสุภป,ปุถักหรือเธอสุป,ปุพุทธขี่เรือน กุฏินี่ก็เป็นบบโรคเรือนว่าสุป,ปาพุทธากุฏิหรือท่านสุภาพุทธาขี่เรือนเวลานี้เธอจะไปไหนอาจจะมาใช้สั์ผิดไปนิดคำว่าเธอก็ต้องม่ไม่ไม่ใช่ทังก็ไม่เป็นไรสุป,ปาพุทธากุฏิก็กลับบอกให้ทราบว่าเราจะไปเฝ้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาัมพุทธเจา พระอินทร์ท่านถามว่าการที่จะเข้าไปเฝ้ามีความประสงค์ยังไง่านก็บอกว่าวานี้เราฟังเทศเราได้เป็นมระโสดาบันวันนี้เราต้องการจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพักตร์วันทุกราาทูลในสงสารพระอินทร์ก็ตั้นกับวิสูตรกำลังใจเพราะพระอินทร์จริงๆท่านเป,ป็นมระโสดาบันเวลานั้นถางเป็นมระโสดาบันหมนกัน ก็ทราบบุคคลมโหสถที่เป็นมโสด,ดาบันว่ามีกําลังใจแบบไหนยิงบอกว่าวสุป,ปาพุทธกุติหนึ่งเธอเป็นโรคเรื้อนสองเป็นข้อทานยากจนถ้าเธอพูดตามเราพูดแม้ไม่ตั้งใจก็ตามเราจะบรรดาให้เธอหายจากการเป็นโรคเรื้อนวิญญาณดานทรัพย์จากสวรรค์ให้เธอเป็นมหาเศรษฐี ท่านสุปาพุทธะก็ถามว่าจะพูดอย่างไงท่านก็บอกว่าพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะไม่ต้องตั้งใจพูดพูดเฉยๆก็ได้พูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์แค่นี้ก็พอถ้าพูดได้ตามนี้เราจะบรรดาให้เจ้าหายจากโรคเรื้อนทันทีมีรูปร่างหน้าตาสะสวย แล้วก็จะบรรดาลทรัพย์จากเมืองสวรรค์ลงมาให้เอาเท่าไรก็ได้ให้เป็นมหาเศรษฐีรวยกว่าใครทั้งหมดพอพูดจบท่านสุป,ปาพุทธกติก็ชี้หน้าว่าพระอินทอยจนถอยไปการกล่าวคําอย่างนั้นไม่มีสำหรับเราเรามีความเชื่อเรามีความเรื่มใสในสมเด็จพระสมมารพระเจ้าในพระ,ะ,พระธรรมนอริยสง์แน่นอนที่ท่านบอกว่าเราเป็นคนจน สำหรับโลกยาซับเราจนจริงแต่เรามีความอุดมสมบูรณ์อริยศัพพ์คือคุณธรรมเธอท่านยังถอยไปเท่านีน้พอพระอินทท่านมั่นใจว่าคนนี้เป็นประโสดาบันแน่ถ้าปหลีกไปเรื่องนี้มาพูดให้ฟังก็เป็นการเปรียบเทียบขขอเกิดกำลังใจเขามันดาทัานพุทธบริษัทว่าการที่จะฟังเทศมาแล้วก็ดี น้กเคยอ่านหนังสือเรื่องนี้น่ารกก็ดีกําลังใจของท่านมีความไม่คงแบบสุภาพุทธกุฏิไหมสำหรับพระสงฆ์บรรดาทางพุทธบริษัทก็ต้องเลือกไม่ใช่ว่าคนที่เป็นมาโสดาบันและจะเลื่อมใสพระหงมพระเหลือยงเสมอไปมีความเลื่อมใสจริงสำหรับพระดีตัวอย่างพิศุชาวโกสัมกีทะเลาะก,กันพระพุทธเจา้าทรงห้ามไม่ฟัง อันสานั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองอืน่นหลีกไปเสียไปป่าใิระยกะไปปรดช่างใิระยกะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์้าวบ้านเห็นว่าพระองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสด์ทั้งที่หลีกไปพระพระทะเลาะกันในเมืองนั้นท่านบอกว่ามีพระอริยเจ้าที่เป็นครวาวที่เป็นชาวบ้านนะ ชาวบ้านที่เป็นพระอ,อริยเจ้าทั้งะมดโซดาสิกทาคานาคานับจำนวนแสนคนท่านที่เป็นพระอ,อริยเจ้าทั้งหมดไม่มีใครใส่บาตรให้พระพวกนั้นกินเลยพระพวกนั้นจะได้กินแต่ข้าวที่ชาวบ้านที่ไม่ได้เป็นพระอ,อริยริยเจ้าเท่านั้นทั้งนี้เพราะอริอระพระอ,อริยะยมีความฉลาด ไม่ใช้ศักดิ์ว่าชั่วช่างชีดีช่างสงยังไงยังไงก็เกรงใจพระเหลืองอย่างนี้มันไม่ถูกคืองความว่าคนที่เป็นโสดาบันจริงๆตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป <c oughs> มีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจใคล้ปปายกับสุภาพเหมือนกับสุภาพุทธกุฏิทุกคน <c oughs> ตอนนี้ก็ขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนดูกําลังใจของท่านแต่ว่าการจะยอมรับนับถือก็จงอย่าลืมนะเอาตัวอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นชาวบ้านในเมืองโกสัมพีรูว่าถ้าดีสมควแล้วก็ยอมรับนับถือถ้าเห็นว่าดีไม่สงควรก็ไม่ต้องให้อะไรกินเลย แบบพระอริยเจ้าเมืองโกสัมพีก็แล้วกันแล้วต่อไปตามองค์ตามบาลีท่านบอกว่าคนที่เป็นมรโสดาบันทรงสินห้าบริสุทธิ์ผุดทองแต่ว่าแตมาพิจารณาแล้วว่าคนที่เป็นมรโสดาบันคือพระอริยเจ้าเบื้องตนไม่ทรงแต่สินห้าอย่างเดียวสมัยความมีกำหนดสิทธิ์เข้าครอบงำด้วย <c oughs> คือว่ากำมบดสิบนี้มีกันในใกำลังใจของท่านโดยจะเห็นว่าคนที่เป็นระโสดาบันอย่างนาวิสาขาก็ดีอย่างใครก็ตามถอะมีความมั่นคงในการบริจาคทานอย่างยิ่งไม่กวามว่าพระเจ้าจะมีความอดอยากในการใดก็ตามที ถ้าอดแบบไหนถ้าไม่เคยวิสายให้อย่างนั้นนั่นตามพระวิน,นัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงบังคับพระว่าถ้าไม่มีความจําเป็นจริงๆห้ามขอของใช้จากท่านที่เป็นพระเสขาบุคคลตัวใหนในโกที่เป็นพระเสขาบุคคลคำว่า,าเสขาท่บรนดาท่ทนพุทธบริษัท แปลว่ายังต้องมีการศึกษาอยู่อาเสขะแปลว่าไม่มีการศึกษาแล้วทั้งคำอาเสขาก็หมายความตั้งแต่พระโสดาบันและพระสีธาคามีพระพานาคามีอย่างนี้เรียกว่าพระเสขาบุคคลถ้าหากเป็นพระอรหันต์เรียกว่าอาเสขาบุคคลคือไม่ต้องตัดกิเลสต่อไปกิเลสหมดแล้ว ซึ่เห็นได้ว่าแต่กูลที่เป็นมระโสดาบันบรรเทาความโลภก,การบรรเทาความโลภในบรรดาทางพุทธบริษัทเมื่อความโลภคลายตัวลงมากเท่าไหร่จิตใจในการบริจาคทานก็เข้ามาแทนที่ความโลภที่มีอารมณ์อยากได้ทรัพย์สมบัติเขาบอกคนอื่นมาโดยไม่ชอบทำ อารมณ์นี้ไม่มีตงแต่เบื้องต้นของปะโสดาบันเมื่อเป็นปะโสดาบันแล้วไม่มีความโลภแน่ความโลภคําว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้นะเขาคว่าแต่ว่าเราเฉพาะโลภโลภที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเป็นโดยมาเป็นสมบัติของตัวโดยฉัไม่ชอบทต่ไม่มีในปะโสดาบันแน่แต่วนะ่าการต้องการความร่ํารวยในทรัพย,ย์สินยังมีอยู่ แต่การร่ำรวยด้วยสมาธิวะาคือเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรมไม่คดไม่โกงไม่ลักขโมยไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตหากินได้ความสุจริตด้วยการนำผงยังมีอยู่สำหรับพระโสดาบันอาการอย่างนี้รบรรดาแตุ่ทธบริษัททุกท่านจะเห็นว่าจะคิดว่าพระโสดาบันมีแต่เพียงสินห้านั้นไม่ถูก ถึงแม้บาลีบางอย่างจะบอกว่ารักษาแค่สินห้าโดยเฉพาะก็ตามอันนี้ความแม่นคงว่าท่านมีแน่การรักษาสินห้าแต่ว่าสดาบันไม่มีเฉพาะสินห้าแน่ในสินห้ามีบอกว่าอาทินาธามนาเวรมณีเราจะงดเว้นไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมการงดเว้นเฉย อารมณ์ก็ยังหนักอยู่เนีสำหรับปรไปกรลที่เป็นโสดาบันมีความมั่นคงในฐานบารมีจะเห็นว่าทุกคนที่เป็นโสดาบันเนี่ยไม่มีอาการหวงดันบุงกุศลแม้จะจนแสนจนก็พร้อมในการยอมให้นี่เป็นข้อหนึ่งที่จะพิจารณาได้ว่าวโสดาบันก็มีกำหนดสิบข้อท,ที่เรียกว่ามโนกรรมข้อที่หนึ่ง เทาปร,ประสานอยู่อย่างมาก <c oughs> และอีกรายการหนึ่งสำหรับระโสดาบันเจนได้ชัดพระโสดาบันนี้ก็มีการบรรเทาวความกโกรธแต่อาจจะบรรเทาวความกโกรธน้อยกว่าสกิทาคามีคนที่เป็นระโสดาบ,านบันจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทเราจะพิจรารณากันได้จากอารมณ์ ที่พูดอย่างนี้พูดบรรดาท่านพุทธบริษัทพิโสกำลังใจของนั้นเองเพราะอาตมานาสงสัยว่าเวลานี้หลังจะกึงนพุทธปราะการมาแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายมีความแกล้ากล้าในการบาพินกุศลกันมากไม่ใช่ว่าจะทำบุญเฉพาะวัดท่าสูงไม่เทีย่ยงั้น หลังจากเกิดพุทธการแล้วหลายปีอาตมาจะเริ่มสอนคนในการเจริญพร,ระกรรมฐานก่อนหน้านั้นหลายปีท่านทั้งหลายที่อยู่ในกรุงเทพก็ดีในการจนบุก็ดีถึงวาระสําคัญวันความองพุทธศาสนาก็ดีเรือ่อพระองค์ใดที่มีความดีคนนี้ก็ยอมรับนับถือได้ท่านก็ไปจะเป็นตับ เรืรถเป็นสิบสิบคันไปนรถคันใหญ่รถคันเล็กไม่จํากัดการทอดกระถิง่งการทอดผาผ่า,าในการก่อนไม่มีการสู้ซาบมากมายอย่างเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปกันหนักแล้วก็บรรดาที่วัดไหนมีการจะสอนพระกรรมฐาน <c oughs> ท่านก็ไปขนัดหนักที่ว่าทุกวัดที่มีการสอนพระกรรมฐาน แต่และว,วัดไม่ขายคนที่จเจริญกรรมฐานถ้าเป็นวันสำคัญวัดไม่พอจะบรรจุคนนี่กำลังใจขวัญดาเป็นพุทธศาสนิกชนมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาขนาดนี้ก็ชักสงสัยว่าความดีของท่านที่จะเข้าไปถึงพระโสดาบันชีทาคามีคงมีไม่น้อย แต่ก็มีบางท่านนี่อาจไม่เข้าใจว่าพระโสดาบันน่เป็นยังไงอาตมาก็ขอพูดนิดหนึ่งที่ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมีหลายคนที่มาหาอาตมาถามนิปฏิปทา,าของท่านให้ความนิ่มนวลของจิตมีความเยือกเย็นของอารมณ์ก็ชักสงสัยว่าท่านบนนิมหนึ่งไม่เลี่ยงความตาย สองมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสองจริงสาม,มีสินหา้าบริสุทธิ์จริงแล้วก็สี่เมีารมณงก็หมดสิบเข้าไปแทรกใจอยู่มากถ้ามีความเห็นโกคือไม่คล้าย้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคันลองอ้อมไปอ้อมมาคุยอ้อมไปอ้อมมาไม่ถามตรงๆในที่สุดจะรับเป็นความจริงว่าเป็นไปตามนั้น ที่ท่านรับแต่ท่านไม่รับอาจจมาไม่ได้บอกว่านี่ท่านเป็นมโสดาบันนะไม่ได้บอกอย่างนั้นคุยกระเหลี่ยมกระเหลี่ยมเข้าไปถึงความรู้สึกว่าเราจะตายมีไหมพระพุทธเจ้าก็ทธรรมพระอริยสงฆ์คนจะยอมรับนักือไหมแต่ไม่พูดตรงแบบนี้นิ่มรงไปนี่ว่าเรียบเกียงไปให้เจ้าของไม่รู้ตัวเจ้าตัวไม่รู้ตัวแต่ว่าคนทุกคนไม่ใช่คนโง่อาจะมาไม่มีความรู้สึกว่าใครโง่ มีความรู้สึกจริงๆว่าคนทุกคนในโลกนี้ฉลาดทั้งหมดคนที่ไม่ฉลาดคนนั้นก็หาอะไรกินไม่ได้คนนั้นยังสามารถเลี้ยงตัวเองได้ทุกคนย่อมเป็นคนฉลาดแต่ความจุนและกว็ความโง่และความฉลาดไม่ได้วัดฐานะกันไม่มีความจําเป็นพูดไปก็มากเวลามันลาไปใกล้จะหมดอยที่สุดก็จับได้ว่าท่านทรงอารมณ์ตามนี้จริง นี่สำหรับุคคลผู้เข้าเขตพระโสดาบันบรรดาท่านพุทธบริษัทพิจารณากำลังใจตามนี้นะคนที่เข้าเขตก็มาโสดาบันอันดับแรกย่างเขา้าโ่โคตรโคยานคำว่าโคตรโคยานนี่จิตอยูร่ระหว่างโลกิยะกับโลกุตระเหมือนกับลำลางเล็กๆที่ยืนคล่อมในสองขาขานี้ฝั่งนี้ขาโน้นจะฝั่งโน้น ยังจะถือว่าเป็นพระโสดาบันเป็นโลกุตระก็ไม่ได้เป็นโลกิยะโพทรงชานเฉยๆก็ไม่ถูกแลหววางที่ยืนคล่อมอารมณ์สองอารมณ์ทั้งโลกีและโลกุตระทั้งเรียกว่าโคตรปูยานตอนนี้กำลังใจจะรักพนิพพานอย่างยิ่งคือไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์เปน็นเทวดาและผมจิตต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ตอนนี้เป็นโคตรปูยานหลังจากนั้นเมื่อลมเข้าถึงมโซดาบันอารมณ์ธรรมดาคือความเยือกเย็นของใจจะเกิดขึ้นมากกว่าปกติที่แล้วมานั่นมีความรู้สึกในด้านความโลภความโลภนี่การทำมาหากินเป็นของธรรมดาในความสุจริตธ,ธรรมการอยากได้ทรัพย์สมบัตขบออิของคนอื่นใดขอคนอื่นใดไม่มีแล้วจิตหายสลายตัวจากอารมณ์นี้ ต้องการอย่างเดียวก็หากินโดยสุจริตธรรมแล้วก็รป็นการที่สองกำลังของความโกรธความโกรธที่ยังมีแต่อาการยับยั้งมีมากความโกรธรู้สึกว่าช้ากว่าเก่ามากแลวอารมณ์ก็ไม่ฉุนเฉียวเท่าเดิมแล้วก็หายเร็วต่อมากำลังของความหลงไอ้ความหลงในชีวิต ร่างกายยังมีในปรุโสดาบันอยู่บ้างแต่ท่านไม่ได้ลืมความตายมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายถ้าจิตใจไม่ลมทรงตัวถ้าท่านที่ได้วิชาสองในวิชาสามขึ้นได้ที่จุกปิยานเวลานั้นความเป็นทิกของท่านมา่ก่อนหน้านั้นท่านจะไม่เห็นภาพปณิพันธเลยจีนเฉพาะตั้งแต่สวรรค์ไปถึงผม พอจิตเข้าถึงโคตรภูยานจะสามารถเห็นนิพพานในชัดเจนแจ่มใสามากสำหรับท่านที่ได้ปัญญายังไม่เข้าเขีระโสดาบันถท่านไม่สามารถจะเข้าเขตนิพพานได้ย่างเก่งก็ไปถึงฟมชั้นที่สิบหกเต้ารูปรพรมพอกำลังใจเข้าถึงมโสดาบันเข้าเขตปนิพพานด้สบายแล้วก็สำหรับท่านที่บอกว่านิพพานไปไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของคนที่มีกิเลสหนาะ ถ้ากิเลสหนาะมันบังใจจิตสกปบกไม่สามารถจะไปได้อาราบันดาแท,ท,ท่านทธบริษัทอยทังหลายหวังว่าท่านทั้งหลายคงไม่สงสัยในอารมณ์ของท่านเวลานี้มองดูเส้นคขานิกาบอกหมดเวลาพอดีก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี